สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผมมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับบ่าวลุงลูกอีสาน Channel คือเก่าครับบ่าวลุงแรงงานไทยในไต้หวันครับพี่น้อง ครับผมมื้อนี้ก็ มาสวนคือเก่าแหละครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวลุง คิดอยาก จิ้มจุ่มพี่น้อง เอาว่าสิมาเก็บใบโหระพาเก็บผักไปใส่จิ้มจุ่มพี่น้อง มาติดตามรับชมนำกันเด้อ ไปกันเลย มาพี่น้อง มาเก็บผักนำกันครับพี่น้อง มาชมบรรยากาศนำกัน เบิ่ง อู้ผัก เต็มเลยหลายอย่างเลยพุ่น เก็บโหระพาครับพี่น้อง เดี๋ยวยืดกล้องออกก่อน มาเก็บผักนำกันครับพี่น้อง
อืม
ป๊าดพี่น้องโหระพาครับ กินจิ้มจุ่มครับพี่น้อง เบิ้งพุ่นอ่ะป๊าด หอม โหระพา ต้นครับพุ่น เบิ่งพี่น้องพริกกะ พริกใบกะเพรากะยางามเลยพุ่นอ่ะ พริกไหม
กำลังแตกผีเพาะ
เออทั้งพุ่นก็งาม
นี่ เป็นดอก
ตรงนี้มันเป็นดอกเนาะ
น้องปลูกตะกอนหมู่
มันเป็นดอกแล้วตัวนี้
ตะกอนหมู่เนาะ พาดบักหุ่ง
แม่มาดู
เพราะตอนนี้
โอ้นี่ก็งามเนาะ
เอ้ยมันแตกออกเด็ดแล้วมันถึงแตกออก
พุ่นน่ะพี่น้อง โหระพา ต้นยางงามเลยพุ่นน่ะ โอเคครับ
ไปได้ดิ
โอเคครับพี่น้องหลังจากที่เราไปเก็บผักมากะมา แล้วพี่น้อง เตรียมผักเรียบร้อยแล้วครับผักโหระพาผักกะหล่ำ เห็ดเข็มทองผักบุ้งพี่น้อง แล้วก็มีเนื้อบ่าวลุงกับหมักไว้แล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง อุ้ยไอออก เนื้อ ปลาหมึกลูกชิ้นครับพี่น้องเอา น้ำก็เดือดแล้ว มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับ ได้บ่ได้บ่ มามาพี่น้องมากินนำกันครับผม บ่าวรุ่งก็ใส่เนื้อลงไปก่อนพี่น้อง เนี่ยบ่าวรุ่งหมักสูตรบ่าวรุ่งเลยเด้นี่ เป็นเนื้อติดมันครับพี่น้อง จิ้มจุ่มครับพี่น้องก็เอาต้มลงใส่นำกันเลยครับพี่น้อง โอเค ปลาหมึกครับพี่น้องครับ ลูกชิ้น อุ้ย ต้มใส่กันเลยพี่น้อง ปิดไว้จะข้าวกันครับ สมโอเค จ้ะ น้ำซุป น้ำจิ้มบ่าวรุ่งก็มีน้ำจิ้มแจ่วขมพี่น้อง น้ำจิ้มแจ่วขมครับ นี่น้ำจิ้มจิ้มจุ่มก็มีนี่ มาแซ่บๆนำกันครับผม เดี๋ยวให้มันลวกจักหน่อยกันเขายังใส่ผัก โอเค มานี่เขาก็ใส่ผักเลยครับ ผักกะหล่ำ เห็ดเข็มทอง ผักบุ้ง โหระพาพี่น้อง ปิดไปครับพี่น้อง พี่น้อง เดือดแล้วพี่น้องครับ เบิ่ง ผักกระสุกแล้ว เนื้อก็ โอ้ โอ้ลูกชิ้นคือน่ารักครับ ถ้าอยากกินเส้นก็เอาเส้นใส่เลยเด้อพี่น้องเด้อ เส้นใส่ข้าวเดียวมันก็ อ่อนแล้วครับ อันนี้บ่าวลุง เฮ็ดกินอยู่ห้องเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ไปกินอยู่ร้านครับ เฮ็ดกินอยู่ในห้องครับ ตามภาษา ชีวิตแรงงานไทยในไต้หวันเนาะครับพี่น้องเนาะ ความสุข ของแต่ละคนครับผม กินอยู่ร้านก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง แต่ว่ากินอยู่ห้องเขาก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งครับแล้วก็ แซ่บพร้อมครับ โอ้เบิ่งลูกชิ้น ลูกชิ้นบ่าวลุงก็เฮ็ดเป็นแฉกเป็นแฉกอย่างดีเด้อครับ เอาเส้นก็สุกแล้วเนาะ เส้นเอาใส่ข้าวเดียวก็สุกแล้วครับ แล้วบ่าวลุงที่ตักให้ตากล้องก่อนครับ
ไปปะ
เบิ่งพี่น้อง โอ้ ทั้งผักทั้งเนื้อครับ วุ้นเส้น
ผัก ผัก พอแล้วตัดเท่านั้น
ตากล้องมักผักว่าซั่นว่า เสร็จแล้วครับ นี่ โอเค น้ำสด น้ำจิ้มพี่น้อง นี่ อันนี้น้ำจิ้มแจ่วขมครับ มักสูตรใดก็ราดเลยเด้อครับเด้อ วันนี้บ่าวลุงตักของ บ่าวลุงก่อนนะ ค่อยมากินพร้อมกันครับพี่น้อง พี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อ มื้อนี้ก็ แทนข้าวแลงเลยมื้อนี้แล้วแลงเลยมื้อนี้ จิ้มจุ่มเนื้อครับพี่น้อง โอเค นี่ก็เป็นน้ำซุปพี่น้อง โอเคครับ เสร็จแล้ว ปิดไว้เนาะ ตั้งไว้นี่ โอเคครับพี่น้อง นี่กะจิ้มจุ่ม สูตรบ่าวรุ่งครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง น้ำจิ้มแจ่วขมครับพี่น้องครับ นี่น้ำจิ้มจิ้มจุ่มครับ โอเค ตะเกียบก็มีเด้ ราดเลยครับพี่น้อง แซ่บบ่
ประมาณน้ำจิ้มนะ จิ้มมัน
มาพี่น้องมากินนำกันเด้อ เอานี่ จิ้มจุ่มลวกแล้วพี่น้อง กินน้ำจิ้มนี่เลยครับ น้ำจิ้มแจ่วขมครับ สุดยอดครับพี่น้อง ผัก ฮ้อนเด้ ถ้าน้ำจิ้มนี่ก็ แซ่บคนละแบบพี่น้อง ราดเลยครับ ยอดพี่น้อง กินแจ่วขมครับ เหนียวนุ่มพี่น้อง น้ำซุปครับ สุดยอด สุดยอดครับพี่น้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ กินจิ้มจุ่มเด้อพี่น้องเด้อก็แซ่บสุดยอด แซ่บคักอีหลีครับพี่น้องก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวรุ่งลูกอีสาน Channel นำเด้อครับ ครับผมบ่าวรุ่งแรงงานไทยในไต้หวันครับผมกับมื้อนี้ก็ กินจิ้มจุ่มเนาะบ่มีอย่างหลายครับพี่น้องเอา ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้อง กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวรุ่งนำเด้อครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าสิมีคลิปวิดีโออย่างดีๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าแล้วครับผม เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ